Mua cho bé cho bà bố.
ขนาดที่ไม่ใช่เมืองหลวงแท้ๆเนาะ
À, mình đó
อ๋อเป็นเมืองหลวงเก่า
mua mình á.
Mà
Ở đây. Có cái đi mở cửa nó xuống thì nó nằm nó luôn cho nó có nó xe đi một cái gạch nó pin nữa. Mình cho lại cho nó ra cái xí rồi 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 nhanh khỏi còn cái nó họ mua ba cái bô.
จ่ายจะก็อยู่นะ
มีอะไรงงเนาะแบบไม้มันแผ่นโตๆอ่ะ
Hai đen này qua được.
คืออย่างเขาเล่นกีฬาอะไรกันคะอาจารย์สุนทร
Ok, bây giờ
ปิงปองยักษ์อ่ะ
เหมือนปิงปองอ๋อจะคล้ายๆเทนนิส ไอ้แต่เหมือนต้นปิงปองแต่เหมือนสนามเทนนิสแต่ลูกที่ใช้น่ะต้องใหญ่
แบบนี้เนาะ
เออแต่ไม้แต่ไม้ที่ใช้จะเหมือนไม้ปิงปอง
ตัว
โอ้ฮอตแต่จุด
อ๋อ ว่าฉันไม่ได้เชียงใหม่กันนู้นไหมอะ
Ủa,
ฮะ
đi đi
เดือนนี้เหรอ
đi
Ý là mình đi khách đi Chiang Mai chơi hả?
Ủa, Ủa, anh lên Hồ Pháp đó mà. Ủa? Là nó vừa còn lại đó.
เจ็ดห้าห้า เออ เคยเย็นสิ
เป็นโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย
โรงพยาบาลเนี่ย
ทางนี้อ่ะโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
Hospital
ตอนนี้เป็นโรงเรียน
Family Medical
อะไรคะ
Đó. Con chưa được kịp.
อาจารย์เห็นรถติดอาจารย์ก็เลยกลับรถ
เออดีแล้วได้เห็นบรรยากาศของจริง มาให้ถ่ายว่ามันเป็นเพลงรถอะไรเยอะแยะป่านนี้
ว่าของครึ่งเมืองนะคะคือรถ
Ra gì ra trực tiếp.
อันอันนี้คือเมืองอะไรเมืองเวเรีย
Đấy, xuống lên đó.
เว้เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
มันคือเว้แล้วค่ะอาจารย์
มันมันเป็นเมืองใหญ่เมืองใหญ่
เป็นเมืองก็ถามว่าใหญ่ไหมคะก็ไม่ค่อยใหญ่แต่เป็นจังจังหวัดใหญ่
อ๋อถ้าถ้าถ้าลำดับเมืองจังหวัดใหญ่ๆเมืองแรกก็คือฮานอย
อ่าอ่า
เป็นเป็นโฮจิมินห์
ฮานอยก็ยังเล็กกว่าโฮจิมินห์ค่ะ
อ๋อโฮจิมินห์ใหญ่กว่าตามมาด้วยฮานอย
โฮจิมินห์ใช่เลย
ฮานอยเกือบ
ต่อต่อ
หายป่อง
ต่อไปเป็นไฮฟองบอก
หายป่องเกินเธอ
อะไรอีกนะ
ดานัง
อ๋อก็เธออะไรนะ
อันนี้อาจารย์พูดถึงความความความใหญ่ความ
เออ
ความกว้างใช่ไหมคะหรือว่า
เป็นเป็นความเป็นความศิวิไลซ์ทั่วๆไปความเป็นภาพรวม
ความพัฒนา
ความเจริญ
การพัฒนาความเจริญ
โฮจิมินห์ฮานอยหายป่องดา
ฮานอย